ครับวันนี้ก็ผมมาที่ตลาดไทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทุเรียนกันครับ ว่า ช่วงช่วงนี้ทุเรียนหน้าทุเรียนนะครับ มีร้านไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้อันนี้ตกลูกลูกละโลได้ไหมพี่
น่าจะเกินนะ
อืม พันอะไรอะครับ หมอนทอง อันนี้ร้านคุณจ๋าระยองนะครับ
อยู่ได้เลยโลละร้อยกลับบ้านพรุ่งนี้เดือนนี้
ไปเราไปดูร้านอื่นก่อนครับ
สามโล
ไปดูร้านอื่นก่อน ดูหลายๆร้านก่อนครับ นี่มีโลละแปดสิบบาทด้วยนะครับ
พวงมณีร้อยเดียวเลยจ้า
เนี่ยครับนี่พวงมณีนะครับ อันนี้แปดสิบบาทโหลูกเบลเลอร์เลยพี่ผา โหลูกใหญ่มากครับแปดสิบบาทหมอนทอง อันนี้ร้านเจ๊ตองนะครับ เจ๊ตองตลาดไท คนเยอะมากครับวันนี้ คนมาดูทุเรียนเยอะมากเลยครับ
น่าจะไม่ทัน
นี่ครับเรามาดูพวงมณีดีกว่าครับ พวงมณีโลละร้อยนะครับตอนนี้ มีหลายร้านนะครับตอนนี้มีหลายร้านโหเยอะมากเลย โอ้ลูกลูกเล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลยครับ
เลขตัว เลขตัวประทัดเขาบอก จะพอจะเป้าแดง อ่า โคโคโคถูถูโลด
นี่ร้าน
แดงไป
อันนี้ร้านเจเบนนะครับ ร้านเจเบนพวงมณีนะครับ พวงมณีร้อยหนึ่ง
ซื้อเรา ซื้อเราบอก
แล้วก็หมอนทองเก้าสิบบาท
เออซื้อไปโลดไปใช้กลับบ้าน ขอให้ไปเยี่ยมย่ามใด
<coughs> เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นดีกว่าครับ
ขอให้กลับย่ามใดลูก ขอให้กลับบ้านย่ามใด เออก็เด็กกลับแนวนี่ล่ะ ครับจะของขึ้นมามือใดสิ โมเมนต์ผู้สาวบอกเขาได้หน้าหน้าหน้าสาว <laughs> หน้าสาว
นี่อะไรอะร้อย
ครับเบิ่งมันนำเด้อเด้อน่ะ เออ ช่วยเหลือมันเด้อถ้ามันบ่ทันหมู่ ครับอยู่จังหวัดใดล่ะ อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
โอ้ทุเรียนเยอะมากเลยครับ ช่วงนี้นะครับถ้าใครอยากกินทุเรียนนะครับหน้าทุเรียนนะครับเพิ่ง เพิ่งจะออกนะครับ
หลังแนวใดวะ
มีหลายร้านให้เลือกเลยนะครับ
หลังแนวใด เดินแรกนั่นไปเฮ็ดหยังเนี่ย เดินโดน เออเฮ็ดเป็นอยู่บ่ดันลูก เฮ็ดเป็นเออเฮ็ดเฮ็ดผิวจะแข็งแรงจริงจังเออ
อืม
เออก็อยู่ได้ล่ะอยู่ไปอยู่มามีหมู่เนาะ ก็ดีแล้วเราก็บ่ได้กินหยังเห็นบ่ทุเรียน เห็นว่าทุเรียนนี่มาซื้อทุเรียนว่า เห็นว่าทุเรียน
คนยังเยอะเลยครับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับคนก็มาซื้อทุเรียนกันเยอะมากเลยครับ
เห็นว่า ซื้อทุเรียนตลาดไท มันจะเป็น
ช่วงนี้ก็มีโลประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีหลายร้านให้เลือกเลยนะครับ ทุเรียนมีทั้งหมอนทอง พวงมณี ก้านยาวนะครับมีหลาย หลายพันหลายราคาหลายร้านเลยนะครับช่วงนี้
เอาเปล่าเรียน
เอาไงเอาร้านไหนดี <coughs> อันนี้ร้านร้านคุณจ๋าระยองนะครับ ร้านคุณจ๋าระยอง คนซื้อเยอะเหมือนกันนะครับร้านนี้
ร้อยกันได้เดือนได้บ่าย
ครับอันนั้นอันนี้ร้านเอ่อ นพนีนะครับ นพนีระยอง เอ้าไม่เอานี่เหรอ
โลเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ อันนี้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้หมอนทองเหมือนกัน
โลเท่าไหร่อ่ะนู้นอ่ะ
อันนู้น อันนี้ร้อยยี่สิบ
เนี่ยอันนี้ก็น่ากินนะให้ดูนี้
โอ้ยอยากกินอันนี้ สุกแดงกินได้ อันนี้พอดี
มันได้แค่ไอ้นี่อีกนะเดี๋ยวก่อน
เอามาดูดิ อันนั้นมันสุกจาน ห้าโลพอดีจ้ะ อันนี้สุกยัง เอากินกัน เท่าไหร่อ่ะ โลละร้อยนะ
โอ้แม่ค้าปอกเก่งมากเลย
อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยสามสิบจ้ะ
อันนี้โลร้อยสามสิบ
ร้อยสามสองร้อยสามสิบ